สวัสดีครับผม อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอส่งมอบพรุ่งนี้ที่จันทบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ ตกค้างอยู่นะครับผมก็เจ้าของเดิมก็คือเอามาใส่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจ้าของเดิมไม่ได้ใส่ให้นะ ช่างเราใส่ให้ <laughs> แต่เจ้าของเอาอะไรมาถูกต้องนะครับ อันนี้ก็
แสดงว่านี่ได้เดิมทุกชิ้นแล้วนะคะ เก็บครบหมดแล้วนะคะ
ใช่ครับ ก็คือได้ครบทุกชิ้นแน่นอน ก็จะมีเป็นบางโคนหน้าบางโคนหลังนะครับผมแล้วก็ในส่วนทางด้านพวกสติกเกอร์ที่ได้ แปะรถมา ก็ลอกออกขัดเคลือบเงาเรียบร้อยนะครับ มีแค่ สติกเกอร์ในส่วนทางด้าน อันนี้ Gold Series สติกเกอร์เดิมศูนย์เห็นไหมครับ อันนี้เราจะไม่ลอกออกนะ ก็คือให้ไปแบบนี้เลย แล้วก็ สติกเกอร์อันนี้ครับ
50 ปี
50 ปี นี่ทำดีถวายในหลวงกับอีซูซุ
เราให้เขาพูดหน่อยดีค่ะว่าเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับ
โคตรสวยเลยครับคันนี้เอาง่ายๆผมตั้งแต่ขายรถมาหรือว่าเป็นเซลล์มาเนี่ยถ้ารถรุ่นนี้เวทนี้นะณเวลาตอนนี้นะ
นี่
ยังไม่เคยเห็นคันไหนสวยเท่าคันนี้ สภาพใหม่ๆแบบติไม่ออกอ่ะ
ครับ
ลูกค้าเห็นแล้วว่าใช่เลย ไม่เคยเห็นจริงสวยจัดสวยจัดเลย
ทั้งหมด 18 ท่าน ที่ได้ทักได้โทรเข้ามานะครับ สรุปแล้วก็
คือ
ได้ไปอยู่จันทบุรี
ใช่
นะครับ
เขาบอกว่า1 ใน 100แต่ผมว่าไม่ใช่1 ใน 100คันนี้ ต้องมากกว่านั้น
มากกว่า
มากกว่ามากก็ต้องเห็นตัวจริงอะ
นั้น เพราะว่ารถที่
ใช่
ในรุ่นนี้เขาผลิตมาก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ
อ่ะ แล้วถามว่าขอของสวยๆก็เปิดให้เขาดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับนี่
นะครับนี่มันจะ จริงๆมันสวยจริง
เนี่ยทุกอย่างอ่ะ
ๆ
กิฟ
มันสวยด้วยความเดิมแบบที่ว่าดูแลได้เจ้าของเดิมเขาต้องรักรถมากแน่ๆว่าดูแลได้แบบ
ใช่ครับ
โอ้ขนาดเราเป็นเซลล์เราเป็นคนรักรถยัง ดูแลได้ไม่เท่าเขาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่เราส่วนตัวเราก็ไม่ได้ดูแลขนาดนี้นะ
เมื่อบ่ายนี้เขาเอารถใหม่มารับเล่ม รถเขาก็เลี่ยมนะ
ก็ มีติดตั้งนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมแล้ว
เริ่มแล้วนะคะ
แล้วก็รถก็เลี่ยมกิฟเลย เนี่ยเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ก็เลี่ยมเหมือนที่แบบวันแรกออกไปยังไงก็วันที่ลูกค้าขับมาเมื่อกี้เนี่ยขับมาเมื่อกี้เนี่ยก็ยังเลี่ยมอยู่ นะครับยังไงก็ถ้าท่านเจ้าของรถ เจ้าของเดิมนะครับ ได้เห็นคลิปก็คอมเมนต์เข้ามาแจ้งได้นะเพราะว่าผมก็ตามที่บอกครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็บางทีอาจจะบอกว่าเอ้ยรถมันปีลึกขนาดนี้แล้วทำไมเลขไมล์มันน้อยมันกอมาอะไรหรือเปล่าไมล์แท้นะครับผมไมล์แท้เลยเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ใช้จริงๆนะครับ
รถกทมนะคะ ลูกค้าใช้ในกรุงเทพเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้น้อยมาก ที่จริงเฮียเขาจะยังไม่ขาย
ใช่พอดีแบบโอ้โหลูกค้าแบบ
นะคะ
เกือบ20 ท่านอะที่ได้โทรเข้ามา
สีไม่เคยทำเลยนะ
ใช่ครับ ที่แบบโทรกันเข้ามาแบบโอ้เยอะมากๆเลย สุดท้ายแล้ว ก็เลยขอราคาจากเฮียเลยนะครับผมเฮียก็อ่ะเปิดราคามาเสร็จปุ๊บ
พี่บอกว่า สีไม่เคยทำนี่โลโก้ดีแม็กมันยังรอยมีรอยร้าวของเป็นที่ว่าสติกเกอร์เมื่อ10
ใช่ครับ
ปีที่แล้วประมาณเนี้ย
เกือบ 20 ปีแล้วดิ
มันยังเป็นสติกเกอร์เดิมเลยคิดดูดิ
เกือบ20 ปีแล้วดิ
เออเกือบ 20นะ
เพราะว่าปีนี้ปี26รถปี07
เออเกือบ20 ปี
เกือบ 20 ปีแล้วนะเกือบ20 ปีแล้วนะ
ดูสติกเกอร์มันยังมี
มีนิดเดียวมีตรงนี้หน่อยนี่
มีบ้างมีบ้าง
ใช่
ต้องมีอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้วนะครับ มีบ้างมีบ้าง
ไม่เคยทำสีอะ
มันหนึ่งตองอูอะครับคันนี้ เอ๊ะภายในรถล็อก
ขนาด ยางอะไรเมื่อวานไข่ลงมาล้างก็คือยางอะไร08อ่ะตรงรุ่นอะ
ก็คือเหมือนอย่างอะไรจะอ
ออกห้างเลยอะใช่ครับออกห้างป้ายแดงเลยยางอะไรนี่คือ08อ่ะ
อกห้างเลย
ใช่ครับ
<laughs> มิชลินนะ
ก็ใช้กันจริงๆอะไข่ลงมาใช้ได้นะ
ได้เลย
ยังใช้ได้อยู่นะครับคุณลูกค้า
ยัง ไม่เคยได้ลอง
เอากุญแจหน่อยเนี่ยอันนี้คือสปาเราสปาเองใช่
ลงพื้นเลย เดี๋ยวไปเอากุญแจ
อ่ะเดี๋ยวรบกวน
เดี๋ยวผมไปเอากุญแจให้
ใช่ค่ะ
ได้ครับ อ่ะนี่
นี่
โอเคเดี๋ยวดูหลังคาก่อน
เนี่ย 40,000 โลเราอ่านคอมเมนต์นะก็อยากจะอธิบายว่าเขาใช้น้อยจริงๆใช้น้อยคือใช้น้อยนะคะ
ใช่ครับ
หลัก200,000 300,000 โลก็ขายมาแล้ว
ก็ขายแล้วก็ขายหมดแล้วขนาดรถแบบปีใหม่ๆเลยปี20
ใช่ค่ะ
21เงี้ยเลขไมล์250,000 300,000ผมก็ขายไปแล้วนะแต่ว่าการรับประกันนะผมประกันถึงนะครับแล้วก็นี่ฝั่งนี้ก็ติดเรียบร้อยนะครับครบแล้ว
อืม
นะครับปกติแล้วจะมีแค่ด้านหลังนะครับนี่ก็มี เขาเรียกว่าซุ้มล้อหลังด้านหน้าอ่ะเนี่ย ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ
กันดีดกันดีด เฮ้เนี่ยกุญแจพี่บุ๊ก ขอแอบติดตั้ง
อ่ะ ม
อะไรมาบ้างครับ
ีอันนี้เพิ่มเติมมานะครับของเดิมมันจะเป็นอย่างนี้ ในของยูซุ
ใช่
เดิมเลยแล้วเขาก็มีมาทำรีโมทเพิ่มเติมพอทำรีโมทปุ๊บเขาก็จะแถม ไอ้นี่ เรียบร้อย
ให้มาให้เลย
นะครับ แถมให้อ่ะ
ดูเดี๋ยวดูประเมินสภาพภายในดีกว่า
เดี๋ยวผมเปิดเลขไมค์รอให้ดูอีกทีนี่
ไปดูนี่ก่อนดูแผง
อ่ะได้ครับ
คือนี้อันนี้ใช่ไหม
นี่แผงประตู เรียมๆเลยนะครับนี่ชุดกระจกไฟฟ้าต่างๆนะครับ
นี่สปาแล้วนะคะ
เรียบร้อยนะครับทำเสร็จพร้อมส่งมอบนะครับผม
เบาะนี้เบาะลายเดิมไหมพี่ฟุกอันนี้
ลายเดิมเลยใช่ครับเนี่ยลวดลายเดิมยูสุเลยรุ่นแรกๆเลยบางทีถ้าย้อนกลับไปสมัยนั้นอ่ะผมก็ไม่ทันเหมือนกันนะคือเราก็โตไม่ทันอ่ะอารมณ์แบบเราก็ยังหนุ่มๆอยู่อย่างเงี้ย
ลายเดิมเนาะ ใช่ ใช่
มีความอันเนี้
ก็คือ
ยหน่อยนึงความใช้งานหน่อยนึง
แล้วก็มีสุดนี่ถือว่านิดเดียวนะมันยังไม่มีร
ใช่ครับ จริงๆมันต้องแบบขาดลุยๆ
อยลุย ใช่ครับ
นะครับผม ก็สวยแหละถือว่าสวยสวยในแบบโอ้โหสวยสุดในรุ่นเลยก็ว่าได้
ใช่ สวยสุดในรุ่นนะครับ
นะครับ
ก็คือถึงขนาดเจ้าของเต็นท์เราหรือว่าเฮียของเราอะโพสต์อะครับว่า
กล่าวว่าจะเอาไว้เป็นรถโชว์นะครับกล่าวจะเป็นรถโชว์แต่สุดท้ายแล้วก็
ใช่
อ่ะขายก็ได้ในเมื่อลูกค้าแบบ ติดต่อครับมาเยอะนะครับ
ใช่ครับ ก็คือขอครั้งแรกเขาจะเก็บด้วยแหละว่ารถโชว์รถสวยอะ
ใช่
ก็คือเฮียจะเก็บเลยครับ
อ่ะก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับผมพอดีทีมช่างกำลัง service อยู่นะครับ
4 หมื่นโล
นี่จริงครับนี่
เนี่ย40,000 โลแท้นะ
บุ๊กเซอร์วิสก็ยัง
43,200กว่าโล แล้วก็ดูสมุดการรับประกันเนี่ย สมุด Gold Series อ่ะมันทองจริงๆนะ
ของยังสมุด
มันทองจริงๆนะ
นี่อยู่ครบนะครับก็คือ มั่นใจได้ว่ารถเนี่ยมันได้คุณภาพสวยจริงๆ
หน้าปกยังทองอ่ะ
สมุดยังอยู่ครบเลย
<laughs> Gold Series อ่ะ
ใช่
มีสปาให้แล้วนะ
ใช่ครับทำเรียบร้อยแล้วก็คือรอส่งมอบอย่างเดียวนะครับพรุ่งนี้เช้าก็เดี๋ยวตอน ขับรถออกไปก็เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันไปทีเดียวเลยนะครับ ที่เหลือก็เช็คเรียบร้อย
เออ คันนี้เขาเพิ่มเติมเขาทำกระจกไฟฟ้ามาให้ด้วยครับ
ใช่ครับ
อ๋อแปลงไฟฟ้ามาให้แล้วก็คือลูกค้าเอาไปก็ไปอย่างนี้เลย
เรียบร้อย ใช่
ก็ได้ไฟฟ้าแล้วด้วย นี่
สตาร์ทรถ
ก็แปลงให้แล้วทั้งสองด้านด้วย
ใช่ครับแปลงทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ
คือว่าไม่ได้แปลงแค่ด้านคนขับว่ากันเมียบ่นเลยนะก็คือสองด้านเลย
อ่ะ
นี้เราก็คือเป็นธรรมเนียมใช่ไหมน้องฟลุ๊ก
โอเค ใช่ครับเป็นธรรมเนียมของเรานั่นเองนะครับ
วันนี้ก็ลูกค้าส่งขาเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ครับ ลูกค้าจากสงขลาก็คือส่งมอบเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวไว้รอคลิปรีวิวอีกทีหนึ่งครับผมก็ลูกค้ารีวิวให้ดีมากๆเลยนะครับ
ก็ดูไว้หลายที่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราปิดด้านใน
ใช่
พรุ่งนี้ออกแต่เช้าเนาะ
ก็ พรุ่งนี้น่าจะ8 โมงไม่เกิน8:15
อ๋อ
เราต้องเดินทางออกจากที่นครปฐมแล้ว
ค่ะ
นะครับผมเพราะว่าต้องให้พ้นรถติดกรุงเทพไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวปลายทางก็มันไม่ได้ติดมากก็เดี๋ยวไปว่ากันท่อนนู้นอีกทีหนึ่งนะครับ
มาปิดเบาะเอากุญแจออกมาด้วยนะเดี๋ยวล็อกเลย
ได้ครับผม เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันอีกสักนิดนึงนะครับผม
เพราะว่าที่เราให้ดูกันเนี่ยเนื่องจากลูกค้าออนไลน์เราเยอะและส่วนมากเขาไม่ค่อยได้เห็นรถตัวจริงเขากล้าที่จะโอนเงินมาจองนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง
อาจจะเสียงดังหน่อยนะดูนี่เสียงดังนิดนึงนะคะลูกค้าขออภัยนะ
ใช่ครับ
อาจจะปิดเสียงแล้วก็ดูแต่ภาพไปก่อนนะช่วงนี้
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะก็นี่ลองดูกันคร่าวๆนะครับ สุดยอดเลยครับ <laughs> 07 07 ปลายปีนะครับนี่เลี่ยมๆเลย
รถปี 07 นะคะ
ชัดเจนนะครับรถสวย
มั่นใจได้เลยนะคะ
ใช่ครับน็อตแก้มน็อตฝาไม่แกะไม่ถอด
เราลงคลิปไป15
นะครับผม
20 นาทีได้15-20 นาทีได้
ตั้งแต่คลิปเริ่มออนไปก็รับสายไม่หยุดเลยเหมือนกัน นะครับ
ตอนนี้คนดูหลักกว่าหมื่นแล้วอ่ะ
ใช่ครับเกือบจะมืดแล้ว
จะหมื่นแล้ว
นะครับผม
นี่นะคะทุก เครื่องน้ำมันเครื่องขายแล้วนะคะ
ใช่ครับก็คือของเหลวถ่ายเรียบร้อย
ทั้งหมดเลยเนาะ
นะครับผมของเหลวถ่ายมาแล้วเรียบร้อยก็ถ้าคุณลูกค้าท่านถัดไปถ้าแบบเฮ้ยฉัน อยากจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ก็ให้ใช้สัก10,000 โลก่อนนะครับผมแล้วค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายอีกรอบหนึ่งอันนั้นก็คือก็จะได้เริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้งเลยเพราะเดี๋ยวแบบ ลูกค้าอาจจะงงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจดไปให้นั่นแหละนะครับ ก็ไอ้ตรงนี้อยู่ครบนะ ขอตรงนี้นิดนึงนะครับผมเนี่ย ที่ว่า เปลี่ยนพวกกรองพวกน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะครับผมเนี่ยเบอร์10 30 15 40ใช้ได้เปลี่ยนทุกหมื่นโลนะครับ พวกไส้กรองอากาศไส้กรองน้ำมันเครื่องเชื้อเพลิงพวกนี้ ชัดเจน นะครับ โอเค นี่ปิดคลิปเลย นะครับ อ่ะที่เหลือก็ สภาพโดยรวมผ่านนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวรอส่งมอบพรุ่งนี้เช้า
ใช่ค่ะของเรานะคะ
นะครับผม
ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่ร้านก็มีบริการส่งให้
ใช่ครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปต่อจากนี้นะครับผมก็
เนาะ
น่าจะ รอแบบอาจจะแบบเป็นการตัดต่อเข้ามานะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้แบบถ่ายตลอดทางนะครับผมก็เดี๋ยวอาจจะถ่ายตั้งแต่ตอนเริ่มออกจากที่ KR Smart Car แล้วก็ถ่ายบรรยากาศระหว่างทางนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้าไปเจอคุณลูกค้าอาจจะพูดคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับผม
นี่นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
โอเคครับก็ฝากกันไปด้วยนะก็ต้องการรถยนต์สวยๆแบบนี้สภาพดีๆแบบนี้ก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทรครับ 0984312355 ครับหรืออะไรได้ที่ ID Line KRY009 ได้เลยครับ